เรื่องย่อซีรีส์วาย Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 10 กรกฎาคมนี้ ซาน ชายหนุ่มผู้มั่นคงในความรัก มีชีวิตเป็นอมตะจากพลังของศิลาห้าสี เขามีชีวิตอยู่เพื่อรอการกลับชาติมาเกิดใหม่ของวาด คนรักที่ตายไปเมื่อ 100 ปีก่อน เหมือนเป็นคำสาปแม้ซานจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ แต่เขาต้องพบเจอกับความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ วนไปแบบนี้จนกว่าจะได้พบกับวาดอีกครั้ง แต่แล้วโชคชะตาก็นำพาให้ซานได้พบกับวี เด็กหนุ่มที่ก้าวเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว การมาของวีครั้งนี้ซานกลับรู้สึกไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอ การรอคอยคนรักอย่างวาดกลับชาติมาเกิดครั้งนี้ซานจะได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้หรือไม่ ต้องติดตามชม